วันนี้เราจะเดินทางไปที่วัดโพธิ์นะครับ ก็ ใช้ การเดินทางเพื่อประหยัดเวลาเดินทางนะครับ นั่ง รถประจำทางนะครับ จากบางนา ไปลงที่ อโศกนะครับ จากนั้นเราก็จะต่อรถ เอ็ม อาร์ ที ไปนะครับ ค่ารถก็ ไปลงที่สถานีสนามชัยนะครับ จากอโศกก็สามสิบแปดบาท ก็ถือว่าไม่แพงนะครับต่อ ในระหว่างที่ลงไปที่แรกผมก็เจอผู้คนมากมายนะครับ ชาวต่างชาติก็เยอะก็คิดว่าเป็นการสัญจรผ่านไปมา แต่พอไป ลงสถานี วัดสนามชัยแล้วถึงพบว่าชาวต่างชาตินั้นเป็นนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวที่วัดเหมือนกันนะครับ เยอะนะครับ ระหว่าง ที่ เดินทางนะครับ ก็ จะไม่ค่อยได้ยินเสียงคนไทยพูดคุยกันเลยนะครับ ในขบวนรถ ตอนนี้ก็รอนะครับ กับผ่านทางลูกแล้วก็ รอ คนที่จะร่วมเดินทางนะครับ วันนี้ผมเดินทางไปกับแฟนผมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่ ลงมาที่สถานีอโศกครับ ของสถานี เอ็ม อาร์ ที ครับหลังจากตรวจ สัมภาระตรวจอะไรเรียบร้อยตามมาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานีแล้วก็ลงมา พักนะครับ เนื่องว่าจะรอคนที่จะตามมาสมทบนะครับ มันก็จะร้อน ก็เลยมาอาศัยแอร์นะครับ รออยู่ด้านล่างชั้นใต้ดินของสถานี ที่ลง ผู้ใช้บริการค่อนข้างเยอะนะครับ รถใต้ดิน ตรง สถานีอโศกก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางที่คน เข้ามาต่อรถมาใช้บริการค่อนข้างจะเยอะ ก็ถ้านับเวลาแล้ว ไม่ได้ใช้บริการขึ้นรถใต้ดินมา ก็น่าจะร่วม ประมาณนะครับ หลายปีแล้วครับหลายปี จากนั้นเราถึงวัด สนามชัยเราลงมาปั๊บเราก็เดินเข้าสู่ในวัดนะครับ ตรงวัดโพธิ์นะครับ ก่อนที่เราจะไปกราบพุทธไสยญาตินะครับ หรือพระนอนนะครับ ไปชมบรรยากาศนะครับ น้ำตกบริเวณหน้า อุโบสถนะครับ เป็นเหมือนธรรมชาติมากนะครับ ผมก็เลือกมุมถ่ายนะครับ ให้เห็นว่าให้เหมือนเป็นเหมือนน้ำตกอยู่กลางป่าเขา เป็นน้ำตกจำลองนะครับ จากนั้นเราก็จะเข้าไปด้านในซึ่งชาวต่างชาติ ผมที่ผมสังเกตนะครับที่เข้ามาเป็นนักท่องเที่ยวรวมถึงคนที่เข้ามากราบไหว้สักการะ พระนอนนะครับจะมี คนหลาย ชาตินะครับโดยเฉพาะคน จีนนะครับท่องเที่ยวจีนเยอะมากนะครับ มาสู่ด้านในนะครับ บรรยากาศก็ ค่อนข้างจะ แออัดนิดนึงนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะนะครับ มีคนทุกศาสนาจริงๆนะครับที่ผมเห็นนะครับ จะมีการไหว้ ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในสถานที่ต่างๆนะครับ การถ่ายภาพถ่ายคลิปค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับการถ่ายด้วยมือ ถือที่ไม่มี